เปิดเรือนหอ 29 ล้านของบ๊วยเชษฐวุฒิค่ะหย่ากับภรรยาปล่อยผ่อนต่อจนหมด เปิดเรือนหอของบ๊วยบ้านเดี่ยว2ชั้นของตุ๊กชนกวนันท์โดดเด่นไม่ซ้ำใครด้วยการออกแบบของคุณสุวาทเมฆคงถาวรนั่นเองค่ะ ซึ่งเดิมก็เป็นเรือนหอของตุ๊ก แล้วก็หนุ่มบ๊วย ด้วยที่ทั้งคู่เองชอบเสื้อผ้าของแบรนด์ WWA ซึ่งก็เป็นส่วนตัวอยู่แล้ว ก็เคยไปเยี่ยมชมบ้านของคุณสุวาทแล้ว ก็อยากให้ช่วยออกแบบในส่วนของเรือนหอให้ โดยเป็นการผสมผสานความชอบของตุ๊กที่ชอบสไตล์คลาสสิกวินเทจ และบ๊วยที่ชอบความกว้างโล่งๆ เปลือยๆ ในแบบ Industrial ทำให้เกิดเป็นบ้านใหม่ที่มองเห็นแล้วเนี่ยเป็นความผสมผสานอย่างกลมกลืนเลยทีเดียวค่ะ ด้วยความที่เพดานสูงถึง 4 เมตร ในโทนสีขาวดำ และแปลนบ้านที่แตกต่างจากบ้านจัดสรรทั่วไป มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น และตีนตุ๊กแก ที่เลื้อยเกาะผนังภายนอกบ้าน เก๋ไก๋เบอร์ไหน วันนี้เนี่ยเราก็เก็บภาพมาฝากกันด้วยค่ะ ทางด้านของบ๊วยนะคะ หลังจากที่เลิกลากับอดีตภรรยาไป ก็รับหน้าที่ผ่อนบ้านหลังนี้เอง แต่หลังจากที่หย่าสาวตุ๊กไป ผ่อนเอง 7 ล้านค่ะ เพราะเล็งเห็นว่าน่าจะคุ้มกว่าการขายต่อ โดยเปลี่ยนจากค่าบ้านมาเป็นค่าเลี้ยงดูจากบ๊วยแทน อย่างไรก็ตามบ้านหลังนี้เนี่ยเหมาะกับครอบครัวของตุ๊ก ตอบโจทย์การใช้ชีวิตทั้งสวย มีสไตล์ และใช้งานได้จริง ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีก่อนข่าวการประกาศหย่ากันระหว่างบ๊วยตุ๊กที่แต่งงานอยู่กันมา 7 ปี ซึ่งก็มีน้องแพรวและน้องภูมิมาเป็นพยานรัก ก็ทำเอาหลายคนสงสัยแล้วค่ะว่าเพราะอะไรถึงมีกระแสข่าวออกมาสารพัดว่าฝ่ายชายมีมือที่ 3 และขอหย่ากับตุ๊กบ้าง ในวันที่คลอดน้องภูมิได้ 20 วันเท่านั้น อีกทั้งปัญหาส่วนตัวต่างๆนานา ทั้งคู่เกือบไม่เคยเปิดเผยถึงสาเหตุการหย่าในครั้งนี้โดยบ๊วยเองก็เผยจริงๆแล้วว่าตนเนี่ยมีความคิดที่จะไม่แต่งงาน เพราะปัญหาความรักที่ไม่ลงตัวอยู่ก่อนหน้า และคิดว่าเมื่อแต่งงานไปแล้วปัญหาทุกอย่างคลี่คลาย แต่ก็กลับไม่เป็นเช่นนั้น บ๊วยยอมรับสาเหตุที่เกิดขึ้นตัวเขาเองผิด 100% มาจากเขาที่ทัศนคติความรักไม่ดี การมีมุมมองที่แตกต่างกัน คือต้องหันหลังหนีทุกครั้งที่ทะเลาะกัน ไม่ได้บอกว่าต้องการที่แท้จริง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของหนุ่มบ๊วยเองออกมาเปิดเผยยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ